สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ช่อง Jeur & Jui channel นะครับผมวันนี้เราจะมาดูสีของรถแบตเตอรี่ของจื้อที่ทำเมื่อวานแล้วก็วันนี้นะครับผม มันจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยโย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อ ที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อพวกเรานะครับไปดูกันเลย นี่นะครับผม อันนี้ทำของเมื่อวานนะครับ ดูทุกคนถ้าสวยก็คอมเมนต์มาได้นะครับทุกคนแต่ตรงนี้ผมไปโดนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขัดสีออกกันเลยกัน ขัดสีไม่ออกนะครับ เริ่มไม่ออกแล้วนะครับ นี่ ข้างล่าง นี่ข้างหลังนะครับผม ถ่ายฟล็อกแบบนี้เลยนะครับข้างล่างก็มีนะครับ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็มีสีแล้วข้างตรงนี้ก็มีสีนะครับ ตรงนี้ก็มีสีนะครับ แต่มันไม่มีนะครับผม นี่ไลติ้งตรงนี้ก็มีนะครับ นี่นะครับในตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ นี่นะครับ รถคันอื่นก็ไม่มีอะไรมาก นี่นะครับผมที่เราปลูกตั้งแต่กี่วันแล้วนะ อันนี้ปลูกโตก่อนค่อย มาปลูก นี่ก็เหมือนกันจะโตแล้วเนี่ย นี่ห้างก็ มันมีกล้องด้วยครับ รถนี่ นี่นะครับมันไม่มี นี่ก็เจลล้างมือนะครับ เพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 นะครับ ตอนนี้ อันนี้ ที่เรา ถ่ายตั้งแต่2 วันที่แล้ว เฮ้ยทุกคนมันมีอะไรอ่ะ เนี่ยครับทุกคน เนี่ย ทุกคน เดี๋ยว ผม นี่ครับ ทุกคนถ้าอ่านเสร็จแล้วอาจจะ ชื่อจะลดเสีย การจนาพิเศษ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวล่วงหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่าย เดี๋ยวทุกคนน่าจะตื่นเต้นแน่ๆนะครับ สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมฝากไลค์ แชร์ ใครด้วยนะครับผม ที่ช่อง Jeur & Jui channel นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วย ไปแล้วแล้ว